เมื่อกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่สามารถไปต่อได้ แล้วเราจะถอนเงินจากกองทุนนั้นมาเลย จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดไหมคุ้มที่สุดไหม
ทำได้แต่ถ้าจะทำเนี่ยต้องสำหรับคนที่มีความจำเป็นต้องใช้เงิน
อืม
ผลที่ตามมาค่ะก็คือเราจะมีภาระทางภาษีทันที ขอแนะนำทางเลือกนี้ค่ะ ก็คือเลือกให้โอนเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม
ย่อๆว่า PVD อะค่ะ โอนย้ายเข้ามาที่กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือย่อว่า
อืม
RMF นะคะ
ครับครับ
เพราะว่ามีข้อดีหลายอย่างเลย อย่างแรกสามารถนับอายุต่อเนื่องได้ เงินเราไม่ถูกหักภาษีด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ คือไม่มีค่าธรรมเนียมการโอนย้ายไงล่ะคะ ข้อสามเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนเพิ่มค่ะ แต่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 ก็คือเมื่อโอนมาแล้วใช่ไหมคะ ขอให้ถือต่อนิดนึงค่ะ คือตามเงื่อนไขเขาอะค่ะ ก็คือตอนขายเนี่ยอายุเราต้อง ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และอายุสมาชิกกองทุน Provident เดิมอะค่ะ เมื่อนับรวมกับ RMF ที่โอนเข้ามาค่ะ สองก้อนเนี้ยรวมกันนะคะ ต้องมีอายุไม่น้อยกว่า ห้า ปี คุณได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีทันทีเลยตอนขายคืน ยังไม่พอค่ะคุณแบมค่ะ
ยังครับคืออะไรครับ
ค่ะไม่งั้นจะเป็นที่นิยมได้ยังไงล่ะคะคุณแบม
นี่งั้นโค้ชเฉินต้องบอกแล้วล่ะฮะหลายๆคนรอฟังอืม
ค่ะ ต่อเลยนะคะ ได้ค่ะ เพราะว่า RMF ของเราตัวที่รองรับ PVD อะค่ะ มีความยืดหยุ่นมากเลยค่ะน้องแบม จะมีกองทุนหลากหลายให้เลือกนะคะ ครอบคลุมทุกนโยบายเลย เราให้บริการเปิดบัญชีออนไลน์ ง่าย สะดวก รวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยด้วย การที่เราออกจากงานนะคะ เราก็มีความกลุ้มใจอยู่แล้วถูกต้องไหมคะแต่อย่าได้กังวลใจไปนะคะ
อืม
เรายังมีทางเลือกอีกหลากหลายวิธีเลยในการจัดการกับเงินก้อนนี้ค่ะ ถ้าเกิดสนใจสอบถามข้อมูล สอบถามข้อมูลกองหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ โทรมาหาพวกเราได้เสมอนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโค้ชเฉินครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ